มาสมัครสมาชิก M-FLOW เต็มรูปแบบแล้วขอรับสิทธิ์ติดตั้ง RFID Tag กันนะครับ การติดตั้ง RFID Tag นั้นช่วยให้ระบุตัวตนของผู้ผ่านทาง M-FLOW ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น โดยจะทำงานร่วมกันกับกล้องตรวจป้ายทะเบียนรถทำให้การแจ้งยอดค่าใช้จ่ายนั้นรวดเร็วและไม่ผิดคันนะครับ RFID เป็นเทคโนโลยีในการบ่งชี้แบบหนึ่ง ส่งและรับข้อมูลแบบสัญญาณคลื่นวิทยุทำให้สามารถระบุตัวตนของรถยนต์คันที่ติดตั้ง RFID Tag ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง แถมช่วยการอัปเดตยอดค่าใช้จ่ายรวดเร็วยิ่งขึ้น ช่วยลดปัญหาความเสี่ยงที่จะโดนค่าปรับ หรือตรวจจับรถผิดคัน แค่เพียงนำรถคันที่เรานั้นลงทะเบียนกับ M-FLOW เอาไว้ ไปที่จุดบริการ M-FLOW และแจ้งเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนเอาไว้กับ M-FLOW ครับ บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สะดวกที่ไหนก็ปักหมุดแล้วไปได้เลยครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง